สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่ง ครับพี่น้องเนาะหนึ่งมกราคมหกสิบแปดครับผม นำเชียร์ พารวยครับผม ก็ขอ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขตำลาวกับนำเชียร์ พารวยครับผมไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะหรือว่าลาวพัฒนาครับผมครับมื้อนี้กลับมา อ่าสวัสดีปีใหม่ครับผมมาอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมของเก่ามาแชร์นำเชียร์หรือว่านำเชียร์ พารวยล่ะครับผมมีแต่ ความสุขความเจริญเด้อครับพี่น้องคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผมแล้วก็ ขอให้มีความสุข ต้อนรับปีใหม่กันครับพี่น้องเนาะมีโชคมีลาภไปนำกันพร้อมครับผม ครับในคลิปนี้ครับพี่น้องมีแนวทางตัวเลข ของพ่อเจริญศิลป์มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเป็นแนวทางตำลาวครับพี่น้องเนาะครับผม กับออกวันที่สามเด้อครับพี่น้องวันที่สามมกราคมหกสิบเจ็ดคลิปนี้ก็มา ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนก็ได้ครับผมมีเวลาอีก สองสาม มื้อครับผม แนวทางตำลาวครับ ก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ได้โชคได้ลาภครับผมงวดก้อนหน้านั้นครับพี่น้องเนาะครับผมที่ก็ติดนำเชียร์ พารวยครับผมครับเดี๋ยวจะมา นำเสนอ เรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเนาะเส้นใดที่เพิ่น คำนวณแล้วหรือว่าเพิ่นว่างครับผมจากการเฉลิมฉลองครับผมก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเจริญศิลป์ตำลาวครับผมนำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อ ครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางตำลาวกับนำเชียร์ พารวย ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับนำเชียร์ พารวยสวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับพ่อ สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อ
เออเช่นกันละ
<laughs> อยู่ดีมีแห้งครับผม
หวัดดีปีใหม่
ครับ นำให้ด้วย
อยู่ดีสำบาย เก่ามาเสียน้ำเสีย เอฟ ซี พอใจเจริญศิลป์ก็ได้
ครับพ่อ <laughs> มาพ่อปีใหม่นี่ตำลาวเด็ดๆให้
เอาเอา
นำเชียร์พารวยเนี่ยพ่อ
เปิดศักราชงวดแรกเพิ่งดูปีใหม่เนาะ
ครับพ่อ
เออ
<laughs>
เออรักสู่รักส้นกักน้อย เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ถือบ่ถือก็เอาอยู่พ่อปานนั้นเฮ็ดจังไดของมันมัก
เมียนอยู่พ่อ
เอาเอารถ
หรือว่าจะเป็นงวดวันที่สามเด้อพ่อ
เลขออกวันที่สามแม่นบ่
ครับผมวันศุกร์ครับ
เออ ออกวันศุกร์เนาะเพราะว่ามือ
ครับผม
มื้อนี้ก็ปีใหม่เนาะเขาเจ้าก็สิเอ่องดปีใหม่คือบ้านเฮาล่ะติ
ครับ งาน <laughs> วันหยุด
เอาเอาตัวประกบรถสี่หกเด้อ
สี่หก
สามหกสองหกหนึ่งหก
สามหกสองหกหนึ่งหก
แล้วก็สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดละ
สี่เจ็ดสามสี่เจ็ด สี่หก นั่นแล้วพ่อ
เออสี่หก
อ่า
สามหกสองหกหนึ่งหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผม
เออว่างันมันก็สูตรสูตรนี้มันเขาดีสูตรนี้มันมาเยอะดอกว่างัน
แปดคู่ ครับพ่อ หกกับเจ็ดเดี๋ยวพ่อ
เพราะว่าตัวประกบมันก็ ตัวประกบมันก็ คือกันอยู่ว่างันครับตัวหลักน้อยมันมา
ครับ
เอาสูตรนี้ละสูตรมันเดินดีนี่ละ
เอาสูตรนี้แล้วพ่อเนาะ
เอาสูตรนี้ละ ตัวเน้นมันก็คือจังสี่หกสองหกเด้อ
สี่หกสองหก
สี่เจ็ดสองเจ็ดตัวเน้นมัน
สี่เจ็ดสองเจ็ดตัวเน้นครับผม
คันช่วงตัวก็ตัวหลักเดียวก็ตัวเดียวก็เจ็ดนั่นละ
ครับพ่อ
แต่ว่าหก
รักเดียวเจ็ด
มัก สองหกกับสี่หก
ครับ
แต่ว่าคัน ตัวเดียว พอไงเจริญศิลป์มักเจ็ด
ครับ
มักเจ็ดก็ ส่วนตัวเซ่ๆดอก เอฟ ซี ซื้อมัดจุตัวละลังเทียมันก็เฮามักมันก็บ่มาตัวมักดอกเลข
ครับผมบ่หลายคู่หรอกครับพี่น้องเนาะ
เอาบ่หลายตัวดอกก็คือเก่าล่ะ
ครับ
เน้นล่างกันบน
เน้นล่างกันบน เน้นตรงกับเบาๆ
เออสามตัวได้เจ็ดสี่หกเด้อ
สามตัวเจ็ดสี่หก
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหกครับผม
ฝากเลขสามตัวสองหาง
ครับ กินปีใหม่กันเลยครับพี่น้องเนาะ
เอา เอาลองเบิ่ง ปีใหม่
ครับ
หามันเข้า เอฟ ซี
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง
เปิดศักราชใหม่หามันเข้า
เปิดศักราชใหม่ครับผม ตำเล่า
จังซั่นล่ะสุดท้ายท้ายสุขก็ให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเด้อปีใหม่เด้ออย่าเจ็บอย่าจน
ครับพ่อ
เออให้มีแต่ลำลำรวยรวย
ครับ
สุขภาพแข็งแรงของ เอฟ ซี พญาเจริญศิลป์เก่ามาเสียน้ำเสียก็ได้
ครับพ่อเช่นกันเด้อพ่ออยู่ดีมีแห้งครับผม
จังซั่นล่ะเก่ามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อครับขอบพระคุณพ่อครับผม
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม สำหรับเลขรัฐบาลไทยพอกับโยทีนำเชียร์ Channel เด้อครับผมสามารถติดตามแนวทางตัวเลขกับพอได้ครับผม เอา ตำลาวพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ สามมกราคมหกสิบแปดครับผมมาเบิ่งไปน้ำกันครับ เด่นบนล่างพอให้หกกับเจ็ดครับผมหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดครับผม ชุดสองตัวบนล่างครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขพอนี่พอจะเน้น ล่างมากก็บนเด้อครับผมแล้วก็เน้นตรง มากก็กลับครับผม ครับ สี่หกสามหก สองหก หนึ่งหกครับผม แล้วก็ สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ สำหรับตัวเน้นของพอกับสี่หกสองหก สี่เจ็ดสองเจ็ดครับผม โดยส่วนตัวแล้วพอมักเจ็ดมากกว่าหกได้ครับพี่น้องครับผม เอาพอจัดสามตัวมาให้ครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภไปน้ำกัน สามตัวบนครับผม เจ็ดสี่หก เจ็ดสองหกครับผมเจ็ดสี่หกเจ็ดสองหกนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเปิดศักราชไม่ตำเล่าครับผมอย่าเผลอครับพี่น้องครับผม เอา นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ครับก็อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวนำเสนอต่อครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อเสิร์ช พ่อชนินครับผมพ่อไพบูลย์และก็คลิปร่วมเซียนครับพี่น้องมาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผม นี่เป็นแนวทางตัวเลขตำเล่าพ่อเจริญศิลป์ครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะปีใหม่ ครับสิ่งบ่ดีกะทิมไปกับปีเก่า สิ่งดีๆเข้ามาครับผม ในปีใหม่ตอนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ